สวัสดีครับ ผมนายฉัตรดนัย จันทภา ปวช 3 แผนกอิเล็กทรอนิกส์
บ่มีของดี 40 เรา
วิทยาลัยการอาชีพขอนแก่นครับ ครับวันนี้จะมาต่อวงจรถอดรหัสและเข้ารหัส
ของดี
โดยใช้ IC เบอร์ 7490 และเบอร์
อาจารย์กิตติเอานำมึงแหม
74138 ครับ ครับ และนี่คือวงจรนะครับที่เราจะต่อกันนะครับ
ทดสอบ
ครับอุปกรณ์นะครับ มีชุดทดลองนะครับ มี IC ครับ 2 ตัวนะครับ มีเบอร์ 7490 นะครับ และเบอร์ 74138 นะครับ และสายจำนะครับ
คุยเอาบ่ได้
ครับ ต่อไปเราจะเป็นการต่อวงจรกันนะครับ ขาที่ 1 ครับของ IC เบอร์ 7490 นะครับ ขาที่ 1 ครับ มาเข้าขาที่ 12 ของตัวมันเองนะครับ ครับ ขาที่ 1
มาแซ่บ โอ้กันนะ
2 นะครับ เข้าขาที่ 12 นะครับ ครับ ต่อไปนะครับ ขาที่ 2 นะครับ ขาที่ 2 มาเข้าขาที่ 3 ของตัวมันนะครับ ขาที่ 2 ครับ เข้าขาที่ 3 ของตัวมันนะครับ ครับ ต่อไปนะครับ จากขาที่ 3 นะครับ มาเข้าขาที่ 6 ครับของตัวมันเองนะครับ
ตีตูต
ขาที่ 3 นะครับ
ี
มาเข้า
ตีตู
ขาที่ 6 นะครับ ครับ ต่อไปนะครับ ขาที่ 6 นะครับ มาเข้าขาที่ 7 นะครับ ขาที่ 6 นะครับ มาเข้าขาที่ 7 ครับ ขาที่ 7 นะครับ ขาที่ 7 ก็มาเข้าขาที่ 10 อีกนะครับ
สมัครติ บ่บอกบ่รู้เดะนี่
9 นะครับ เข้าขาที่ 10 นะครับ ครับ ต่อไปนะครับ ขาที่ 7 นะครับ ขาที่ 7 เราจะต่อลงกาวนะครับ ครับ ต่อลงกาวครับ ครับ ต่อไปนะครับ ขาที่ 8 นะครับ เราจะให้เป็น QC นะครับ ขาที่ 8 ครับ
ใช่
QC นะครับ จะเป็นหมายเลข 1 นะครับ แล้วก็นับครับ 4 3 2 1 นี่นะครับ ครับ ต่อไปครับ ขาที่ 9 นะครับ ให้เป็น QB นะครับ ขาที่ 9 นะครับ ขาที่ 9 เป็น QB ครับ เราจะต่อหมายเลข 2 นะครับ ต่อไปนะครับ ขา 12 ครับ ให้เป็น QA นะครับ ขา 12 ครับ เป็น QA ครับ ต่อ ใส่หมายเลข 3 นะครับ ครับ ต่อไปนะครับ ขาที่ 5 นะครับ เราจะใส่ไฟบวกนะครับ ขา 5 ครับ ช่องขาที่ 5 นะครับ แล้วก็จะใส่ไฟบวกนะครับ ครับต่อไปนะครับ ขาที่ 14 นะครับ เราจะต่อเข้ากับสวิตช์นะครับ
มั่วกี่ปอเดี๋ยวเบิ่งมันเลย
นี่นะครับสายสวิตช์ ครับขา 14 ครับ
มั่วกี่ปอมันถ่ายกินได้
ครับต่อไปนะครับจะเป็นการทดลองวงจรเทียบกับตารางความจริงนะครับ แถวที่ 1 นะครับ QA QB QC จะดับหมดนะครับ ครับถ้าเราสับสวิตช์ นะครับ นี่นะครับ แถวที่ 2 นะครับ QA จะติดครับ QA คือหมายเลข 3 นะครับ ต่อไปนะครับ แถวที่ 3 นะครับ แถวที่ 3 ครับ QB จะติดครับ นอกนั้นจะไม่ติดนะครับ นี่นะครับ QB คือหมายเลข 2 นะครับ ต่อไปนะครับ แถวที่ 4 นะครับ QA และ QB จะติดนะครับ นี่นะครับ QA และ QB จะติดนะครับ ต่อไปนะครับ แถวที่ 5 นะครับ แถวที่ 5 แถวที่ 5 QC ครับจะติดครับ นอกนั้นจะไม่ติดนะครับ นี่นะครับ QC จะติดครับ ต่อไปครับแถวที่ 6 ครับ แถวที่ 6 QC และ QA จะติดนะครับ เนี่ยนะครับ
ที่ห้านี่ไม่กู
ต่อไปครับแถวที่ 7 ครับ แถวที่ 7 ครับ QB และ QC นะครับ จะติดครับ นะครับ ต่อไปครับ แถวที่ 8 ครับ แถวที่ 8 จะติดทั้ง QA QB และ QC นะครับ
อันนี้เป็นว่า
เนี่ยครับ
มีแค่นี้
ครับ ต่อไปนะครับ เราจะเชื่อม IC 2 ตัวเข้าด้วยกันนะครับ นี่นะครับ ขาที่ 1 นะครับ ขาที่ 1 ของ 74138 นะครับ เราจะไม่เข้ากับ นะครับ เข้ามาต่อที่ขา QA นะครับ ขาที่ 1 นะครับ นี่นะครับขาที่ 1 นะครับ เข้า QA นี้ครับ ต่อไปนะครับ ขาที่ 2 ครับ ขาที่ 2 เราจะมาเข้า QB นะครับ ขาที่ 2 ครับ เข้าตรงนี้เลยนะครับ ขาที่ 3 นะครับ ขาที่ 3 เราจะมาเข้า QC นะครับ นะครับขาที่ 3 เข้า QC นะครับ ครับต่อไปนะครับ ขาที่ 4 ครับ ขาที่ 4 เราจะเชื่อมมาขาที่ 5 ครับ และขาที่ 5 เราจะเชื่อมมาขาที่ 8 นะครับ จากนั้นเราก็จะลงกาวนะครับ ต่อไปนะครับ ขาที่ 4 ครับ ขาที่ 4 ขาที่ 4 เชื่อมขาที่ 5 นะครับ ครับขาที่ 5 ครับ ขาที่ 5 จะเชื่อมขาที่ 8 นะครับ ขาที่ 5 มาเชื่อมขาที่ 8 ครับ จากนั้นเราก็นำขาที่ 8 ครับต่อลงกาวนะครับ ขาที่8ลงกาวนะครับ ต่อไปครับ ขาที่6ครับขาที่6เราจะใส่ไฟบวกนะครับ ขาที่6นะครับ เสียบยากนิดนึงนะครับ ขาที่6ครับใส่ไฟบวกครับ ครับต่อไปนะครับขาที่7นะครับเราจะให้เป็น Y7 นะครับ ขาที่7นะครับ ขาที่7นะครับขาที่7ครับเราจะให้กำหนดให้เป็นช่อง ตัว LED หมายเลข1นะครับ นี่นะครับ ต่อไปนะครับขาที่9ครับกำหนดให้เป็น Y6 นะครับ ขาที่9ครับ ให้เป็น Y6 นะครับจะเป็น หมายเลข2นะครับ ต่อไปนะครับขาที่10ครับ ขาที่10ให้เป็น Y5 นะครับ ขาที่10ครับเป็น Y5 นะครับ จะให้เป็นหมายเลขช่องหมายเลข4นะครับ
บ่เชื่อดอก
ต่อไปครับขาที่11นะครับ ขาที่11ใช้เป็น Y4 นะครับ เราจะกำหนดให้เป็นหมายเลข8นะครับ
ครับ
ครับต่อไปนะครับขาที่12นะครับกำหนดให้เป็น Y3 นะครับ ขาที่12นะครับ ครับจะกำหนดให้เป็นช่อง หมายเลข1นะครับ
บ่สนใจแล้วนะ
ต่อไปนะครับ Y2 นะครับ Y2 ช่องขาที่13นะครับ จะกำหนดให้เป็นหมายเลข2นะครับ ต่อไปนะครับขาที่14ครับเป็น Y1 นะครับ ขาที่14เป็น Y1 กำหนดให้เป็นช่องหมายเลข4นะครับ ต่อไปนะครับขาที่15ครับให้เป็น Y0 นะครับ กำหนดให้เป็นช่องหมายเลข8นะครับ ต่อไปนะครับขาที่16ครับ จะให้เป็นไฟบวกนะครับขาที่16
ไฟบวกเลย
ขาที่16ต่อไฟบวกนะครับ ครับต่อไปนะครับเป็นการทดลองวงจรครับเทียบกับตารางความจริงครับตารางความจริงครับมีตั้งแต่ y0 นะครับถึง y7 นะครับ ครับแถวที่1นะครับแถวที่1 y0 ครับ y0 ของเราจะดับครับ y0 ของเราคือหมายเลข8ตรงนี้นะครับ ครับแถวที่2นะครับ แถวที่2 y1 ครับ y1 จะดับนอกนั้นจะติดนะครับดูนะครับ ครับ ต่อไปครับแถวที่3นะครับ แถวที่3ครับ y2 ครับ y2 จะดับครับนอกนั้นจะติดหมดนะครับ ต่อไปครับแถวที่4ครับ แถวที่4 y3 นะครับ y3 จะดับครับ นอกนั้นจะติดหมดนะครับ นะครับ y3 ของเราคือหมายเลข1ตรงนี้นะครับ ต่อไปครับ แถวที่5นะครับแถวที่5 y4 ครับ y4 จะดับ ตรงนี้นะครับตรงหมายเลข8นี้จะดับนะครับ นี่นะครับ ต่อไปครับแถวที่6ครับ แถวที่6ครับ y5 นะครับ y5 ของเราจะดับตรงนั้นจะติดหมดนะครับ y5 ของเราคือตัวนี้นะครับ นี่นะครับ ต่อไปนะครับแถวที่7ครับ ครับต่อไปครับแถวที่7นะครับแถวที่7ครับ y6 ของเราจะดับครับนอกนั้นจะติดหมดนะครับ นี่นะครับ นะครับคือหมายเลข2ตรงนี้นะครับต่อไปครับแถวสุดท้ายครับแถวที่8แถวที่8ครับ y7 จะดับนะครับนอกนั้นจะติดหมดนะครับคือตรงนี้นะครับ นี่นะครับ ครับก็เสร็จไปแล้วครับสำหรับการต่อวงจรถอดรหัสและเข้ารหัสโดยใช้ IC นะครับครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอสวัสดีครับ